ที่เขาพายเรือมา ได้พักหนึงครับสิบนาทีเนี่ย ก็ฮอดแล้วครับมองเขา อ่ะกองโฟมครับนี่ครับผู้ช่วย เชฟ แล้วแล้ว คือได้ใช้มีดตัดเนาะบัดนี้เนาะ สร้างเอ้ยผ่านแม่เป็นตาชิบหายแท้ <laughs> คือบ่คือบ่ ปลาย้อนบ้านเฮาปลาสังกะวัด มาแล้วตัวหนึงตัวหนึงตัวหนึง นี่ครับ
จัก
คือบ่นี่ หนึ่งตัวกันบ่ได้เขาก็สิโทษเฮาติแล้วเฮาว่าขี้ซวย โอ้มาแล้วพุ่นตัวหนึงตัวที่สองครับ สามสี่นะครับ โอ้แบบสิ เอาไปปลดบ้านไปปลดบ้าน
มองไปขาด
มองเว้ยมองขาดหลายพดเว้ย
โอ้มีสิทธิ์ต้องกู
เนี่ย มึง กาไปอยู่ว่าบ่มีมันออกเลยมันบ่
เออ หมดเลยเนาะ
กูควบกันอยู่เนี่ย โอ้กูเป็นปลากูก็ยกทุ่งขาวกันเลยเว้ยแบบนี้มึงเนี่ยขาวอักหลักอยู่
บ่ได้
ไปใส่บ่ได้เลยพุ่น วิถีชีวิตนะครับผู้บ่าวไทบ้านครับ อันนี้เขาเอิ้น พานปอดบ้านกุตะแก้วนะครับเราได้มือหนึ่งโอ้ มือคักๆมือเราได้มือสองสามหมื่นเราก็ได้เด้นี่
มือขี้ตม
<laughs> มือขี้ตม เราบ่มีเมียเด้นี่ เราบ่ทันมีแฟนเด้นี่ มาแล้ว สังกวาด <coughs> ไปหมกไปปิ้งได้เบิด แต่ว่าอยู่บ้านเฮาน่ะเขาเอิ้นปลาย่อน มันเป็นปลาเนื้ออ่อนชนิดหนึ่ง มันจะอยู่เป็นกลุ่ม โอ้ เทียมตัวนั้นสามตัวพันกันอ้อมไปสี่ตัว สี่ตัวมันเข้าทางเดียวกันเลยครับ อืม ท่าเขาท่าเขาท่า สิได้ไปปลดบ้านจังหวะเลยมึงช่วงแล้ว ปลานี่มันปลดยาก
ใส่เบ็ด
แม่ง พูดขึ้นพูด แม่งปี เว้ย ชนะปลดที่บ่เว้ย ยัดเข้ อุ้ย เอ้ย เอ้ย นี่ครับเพิ่น สมซื่อพันปอดบ้านหัวตะแก้วนะครับ ฮอดหน้าปลาน้อยก็หาปลาน้อยครับฮอดหน้าปลาใหญ่ก็หาปลาใหญ่นี่ ปลาใหญ่ก็บ่ขาดเด้มื้อละยี่สิบ สามสิบโล ปลาน้อยคือกัน แม่ง โอ้ มี โอ้
ใส่
อะไรใส่กันบ่ เอ้ยลงเป็นคู่แม่นบ่ลุง อืม แม่ง เห็นปลาแล้วกูท้อเลยสิคร้านปลด <laughs> มึงบ่ แม่งปลดเบิดมื้อเลยว่าสิ โอ้ หัวหนึ่งครับ หัวเดียวมันบ่นี่ หัวเดียวไปฮอดหลักนี่มันนะ
ว่าเป็นหัวอยู่
แม่
จะรอบ
โอ้ คือว่าต้องเอาเอาขึ้นไปปลดบ้านอย่างเดียวเลย คันปลดอยู่นี่เน่าเบิดแท้ๆไปซอยกันปลดอยู่บ้านนะ แม่มันจุ่มนี่ลุง แม่จุ่มนี่มันเข้าไปยังหัวสุกกันอยู่มึง อันนี้นาปลาหน่อยก็ต้องหาปลาหน่อย
แป๊บนึงนะ
เอ่อหนึ่งกรัมนะครับหนึ่งกรัมจะได้อยู่ประมาณสองสามโลตัวนี้ นี่กรัมที่สองครับ อันนี้จักเส้นลุง
สองหา
มองสองเส้นหา ปลาหมูนี่มันอยู่เป็นกลุ่มนะครับไปอยู่ฝูง คล้ายๆปลาสวายแต่ว่ามันตัวหน่อยลงกว่าปลาสวาย เป็นปลาเนื้ออ่อน แต่ว่าอย่าให้ยังตำมือ <laughs> นั่งให้เพื่อนนะ
ติดแล้ว
<laughs> นี่เอง ติดปลา
สามดึงลงไปติดใหม่เนี่ย
โอ้ติดไหม <laughs> หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดบ่
บ่รู้เดี๋ยว
มี ปลาติดไหมติดไหมติดไหม ติดไหมนี่ดึงให้ยังหมุด
โอ้ใครจะไปมุดใต้ที
ดึงเลยบ่
เออ
โอ้จิบหายแท้ <laughs> ทางแมวพัด <laughs> มีดังพวดไปนึง <laughs>
มุดถึงตีน้ำมันตื่นเลย
เสียง เสียงปลามันขาดดังพวดไปนึง <laughs> โอ้ ดังสวด แม่ อืมติดมาอยู่ข้างหลังโอ้ยเดี๋ยวเราหามเลย อืม
อีน จะได้สิได้แล้วบัดนี้ บ่ได้ตัดสักที ตัดบ่ได้ปลาเลยเด่น
โอ้ยอย่าว่าตัดเลย รุดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว รุดแล้วรุดแล้ว
มันสิพูดมันสิอะไรนี่
เออ รุดแล้วรุดแล้ว แม่งผุนปลาใหญ่ดำคลือเลยมึง <laughs> นี่ละอันที่มองดังขวดๆ <laughs>
เอ้ยน้ำเขา
ปลาบูใหญ่ปลาบูใหญ่ ปุ่นยุ่นใส่หม้อหมกแจ็คปุ่น ไปแนวสายน้ำใช่ไหม เลียดสีลมเลียดสีลม
ฟังกระตุ๋ย
เออ
ฟังเขา
เอา เอาถือถือ ถือสายน้ำ แนวสายน้ำไปดู
อู้อยู่ตรงนี้
เก็บเอาเก็บ ไม่เห็นไพ่เอา
มัดเชือก
ดึงออกสินะ
แก้ออกกับเป็นสาทั้งคุณนะทั้งไอ้หัวมันคุณนะออกไปสาทั้งหัวมันคุณ
สานี่ก็ได้ มึงไปสาทางพุ่นบ่ เออไปไปสาพุ่น ไม่เก้าเลย
ฟังเห็นว่ามีน้
มึงก็งับไปมันก็มีแล้ว เอาไป
เออเออเออเฮียงเฮียง
เอานั่นน่ะเงียบปลาตรวจ คลิปยาวอยู่ด้วย
ส่งให้แต้มเบิ่งนี่เด้อ
เพิ่นก็มาหากัน
ตัว
ฮะ
ส่งให้แต้มเบิ่งเนี่ย
โอ้ยันแต่ลูกบ่ได้กินนี่ก็ได้
หัว
เขาก็สิเห็นเบิดนั่นล่ะ โพดไป โพดแท็กไปเขาก็เห็นเบิดล่ะสลาวุธ พูดโยนใส่ของมาแก๊ก นี่ครับ
โอ้เมียน
เพราะ มันบ่ทันหลุดเด้นี่
บ่ได้รุดเหรอ
โว้ย เพราะเขาถึกไม้เขาก็โยนใส่มองผู้อื่นจังซี้นะ อืมแบตก็สิเบิดบัด จักกำนี่ สองกำบ่
สี่สี่แต่มันถืออยู่ประมาณสองกับ
สี่กำ อืม อันนี้บ่ถือเขาก็ทิ้งไว้นี่ติ
บ่แล้วกูกับกูเบิดเลยเดี๋ยว
กูเฮ็ดหยัง เรียกเขาเรียน
บ่ มันติดอีกแล้ว
โอ้ยติดดูเถอะ
หลุดแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้วเริ่มเริ่มสิหายแล้ว เริ่มสิห่างแน่สิ สิโดนอีกกำหนึ่งสินะ อืม กำที่สามครับ อันนี้กำที่สาม ก็พอมีอยู่ แม่งคือพันละหมด โอ้ยมันมันเอามาพันกันโอ้ มันจะปวดยากแต่โอ้ยกูเห็นปลาลูกกูก็ท้อเว้ย หลายหลายก็ท้อเด้ พอแล้วบ่ต้องเอาหลายหลายดอก ขั้นปวด พอได้อยู่นี่อันนี้กำที่สาม นี่สี่กำ ทางนั้นก็เผาเอียงนั่น <laughs> เพิ่นสิเฮ็ดฝั่งมูล เฮ็ดฝั่งมูลไปเบิดแล้วเนาะมันบ้านเฮามันสิ มีแต่ฝั่งมูลแล้วบัดนี้ปลาเห็ดปลาหยังก็หายเบิดติ แต่ว่าหาปลาก็ยังหาได้ปกติอยู่ เอ้า คือว่าบ่ต้องเอาหลายแล้วคือบ่มีบัดนี้ <laughs> ปลามันบ่แล่นผ่านมื้อนี้เนาะ มาแล้วมาแล้ว อึ๊บ โอ้อีแล้วกินปลาเข็ม นกแล้ว อืมอีแล้วกินปลาเข็มเอิ้นมันมากินปลาเนี่ย
โอ้บ่มีเลยหั่น
เออ สง่างามพญานกอินทรีพญาอีเหลว
บ่มีเลยตัว
ตัวนี้บ่มีเลยวะโอ้บ่น่าปากเสียเลยเว้ย <laughs> ว่าพอแล้วพอแล้วมันบ่ติดเลยบัดนี้ <laughs> ห่างๆครับ มีห่างๆตัวนี้เออ มีห่างๆ เออมีห่างๆแหละเพราะว่าปลามันติดอยู่ทางพุ่น ทางพุ่น ทางนี้มันบ่ค่อยมีไม้มันสิติดอยู่ฝั่งมีไม้พุ่น ห่างๆโลสองโล มันติด มันบ่ห่างไปไสหม้อง มันมันขาดๆมันยังอุตส่าห์มาติดอยู่ มีห้อยโดดปลาใหญ่กัดก็มี
อ่าตะวันตัวใหญ่อยู่เนาะ
มันตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวใหญ่
เห็นไหม ติดแต่หัว ปลาใหญ่ก็มอง แสดงว่ากลุ่มนี้ตัวใหญ่
มันมองขาด
มองขาดมันก็บ่ต่ำเลย
มันขาดมองอันนี้มันขาด
มองขาดมันสิต่ำอยู่เนาะพูดน่ะ ถึงไม้ดึงเอาอย่างเดียวเนาะ
ฮะ ปลาย้อนลุงแก้ว
โอ้ มีคนมาถามข่าว
อ๋อมันขึ้นมือเศร้า
โอ้ดังดีเนาะ
เหลียวเห็นพอดี ครับมันขึ้น เหลียวเห็น
นะครับ นี่ถ่ายๆมาแน่ สุดแล้ว น่าสุดท้าย ป้อมพุดบ่ นี่ตัวตัวสั่น
บ่ถือนะ
อ๋อสุดท้ายครับท้ายสุด
กำสุดท้ายบ่ถือซ้ำ
อ่าได้อยู่ สรุปผลงานก็สิได้อยู่ประมาณ สิบโลได้บ่
เลย
โอ้สิบโล โลละ ขายถึงๆทุ่มๆกันโลละร้อย ลงมาก็ได้แล้วเด้พันหนึ่งนี่ ไปหอดบ่ทันขึ้นฟังซ้ำเขาหยาดกันตึงตังตึงตัง เขาหยาดตีพัน <laughs> โอ้ยคนก็หาหลายอยู่เด้ แต่ละ โทรศัพท์ก็สะดุดแล้ว